รนอะไรนะ ถุย ไม่อยากใช้นามสกุลนี้ ทุย ตะโกไอ มิสแกรน เสียดายเงินเข้าประกวดเสียดายซื้อน้ำพริกหมดเป็นแสนๆ
พิษแต่น้องมโนประกวดไม่ได้อยู่แล้วด้วยสังขารสภาพหนังหน้า แล้วก็ มารยาทแล้วก็ปากประกวดอะไรไม่ได้อะนอกจากประกวดมิสปากหมา
ก่อนมาด่าอะไรประชาชนกูผู้นำกูอะไรมา มึงเป็นห่วงประเทศมึงก่อน มึงเป็นห่วงประเทศมึงก่อนทุกวันนี้ใครเป็นผู้นำกันแน่มึงดูก่อน มึงดูด้วยนะอีบ้า มึงคิดดูเองนะ ประเทศมึงเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงประเทศกูมึงต้องเป็นห่วงประเทศตัวเองก่อน ไม่ต้องมาสั่นแน่พวกมึงนี่แบบ กูไม่รู้จะพูดสรรหาคำไหนมาพูดแล้ว พูดดีด้วย มันก็ เฮี้ย พอกูพูดเฮี้ย มันก็บอกคอมเมนต์แบบนี้แบบนู้นแบบนี้มึงจะเอายังไงฮะมึงคอมเมนต์นี้มึงจะเอายังไงประวัติศาสตร์ไทยเขาก็ทำได้ค่ะไอ้ควายเรื่องประวัติศาสตร์ปล่อยให้เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ทุกวันนี้มึงอยู่ไหนมึงอยู่ปัจจุบันไม่ใช่เหรอ หรือมึงอยากกลับไปประวัติศาสตร์มึงไปฆ่าตัวตายไป ไป มึงอยู่ไหนทุกวันเนี้ย
ตายแล้วเกิดไม่ขอให้เป็นหมา
มันไม่เกิดหรอกหมามึงไม่ได้เกิดหรอกไอ้เหี้ย ประวัติศาสตร์พ่อประวัติศาสตร์แม่มึงอะ มึงอยู่สมัยนั้นเหรอมึงชัดเจนเหรอ ปัจจุบันมึงอยู่ไหน มึงอยู่ปัจจุบันไหมทุกวันเนี้ย ฮะ ที่ดินของมึงทุกตารางนิ้วทุกอย่างในอาเส้นที่ดินมึงหมดเลยใช่ปะครั้งที่แล้วปราสาทพระวิหารมึงอยากได้ครั้งนี้ปราสาทต่ำมวัน ต่อไปมึงอยากได้อะไรอีก เอาให้จบ อะไรจะเอาอะไรอีก อะไรของมึงอีกมึงคอมเมนต์มาดิ
อะไรอี กะลัน <laughs> งูพิษ ทั้งงูพิษ แต่น้องมโนประกวดไม่ได้อยู่แล้วด้วยสังขารสภาพหนังหน้า แล้วก็ มารยาทแล้วก็ปากประกวดอะไรไม่ได้อะนอกจากประกวดมิสปากหมา แต่ว่ามันก็ยากอีกอย่างเพราะมันปากหมามันเยอะไงมันด้วยหนังหน้าด้วยสภาพเหมือนคนไม่อาบน้ำ เหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็คำพูดที่หยาบ อันนี้ผมว่า เข้าลึกถึงจับมือ เข้าลึกถึงจับมือ อย่างน้อยเข้าลึกถึงจับมือ นะฮะเขามีมิสวอลด็อกนะฮะดูแลหมาอันนี้มิส เมาด็อก มิสเมาด็อก International go through นามโน from Cambodia อุตส่าห์ให้ชนะ international เราไม่เอาเหรอ เออ เป็นเมาส์ด็อก Miss เมาส์ด็อก แคมโบ แล้วเวลามาประกวดรวมกันเป็น Miss เมาส์ด็อก International ไปเลย ชนะเลิศระดับโลก มงแรก มงหนึ่ง มงก่อนใครตั้งแต่ในบ้านละอี